อ่าสวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวพามาดูโรงเรือนที่ทำเองนะครับ มือใหม่ที่ว่าถามกันเยอะเห็นในที่โพสต์ในกลุ่มว่ามีอะไรยังไง ต้นทุนประมาณพันสี่ร้อยนะครับของผม พวกอุปกรณ์อื่นผมมีอยู่แล้ว อ่าก็มีท่อ พี วี ซี หกขุนครับพี่ ใช้ผมสั่งมาสิบห้าต้นมันเจ็ดร้อยกว่าบาท แล้วก็อิฐบล็อกยี่สิบก้อน เหลือสองก้อนนะครับ มาวางก็ตามดูตามในเน็ตเลย ไม่มีอะไรมาก แล้วก็อิฐมอนวางรอง เพื่อให้มันสูงขึ้นมานิดนึง แค่นี้เอง ส่วนสเลน ร้อยเก้าสิบบาทสิบเมตร พอดีเลย อ่าสเลนหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แค่นี้ ส่วนระบบน้ำของผมแยกเป็นใช้เป็นหัวหมอก ผมใช้เป็นหัวหมอกยิง ความยาวของผมตอนนี้มันสองเมตรยี่ เพราะว่าด้วยพื้นที่ ของผมหลังบ้านใช้หลังบ้าน หัดเพาะไว้กิน ถ้ามีพื้นที่จริงๆ ตัวนี้สามารถรับรับได้สามร้อยยี่สิบก้อนนะ เห็ด ได้ช่องละ สิบหกก้อน เนี่ยช่องเนี้ยสิบหกก้อน ที่ผมลองเอามาทาบดูนะ ถ้าใส่สองฝั่งมันจะได้สามร้อยยี่สิบก้อน แต่ว่า ผมแค่ทดลองปลูกแค่ร้อยก้อนก่อน แล้วแล้วพื้นที่ไม่มีผมก็เลยเอาดันติดกำแพงไว้ อ่า ระบบน้ำใช้เป็นหัวหัวพ่นหมอกเบอร์ ศูนย์จุดสาม นะครับ จริงๆจะเอาหัว ศูนย์จุดสอง แต่ว่า ศูนย์จุดสอง ไม่มี หาไม่ได้ก็เลยเอา ศูนย์จุดสาม มาแทน นะครับ อันนี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เป็น timer ตั้งเวลาเปิดปิดกับปั๊มนะครับ แค่นี้ไม่มีอะไร